มาที่นี่พี่น้องนะคะ ทีนี้มาทำอันนี้ มาทอดไข่ค่ะนะคะ บอกเลยว่านะ ความเป็นจริงตั้งแต่เด็กยันโตนะคะ มีแต่พ่อแม่นะคะ ทำกับข้าวให้กินค่ะ พ่อฉันตำส้มตำให้ฉันกินนะคะ อร่อยมากนะคะ ฉันก็เลยเป็นคนที่ชอบตำส้มตำค่ะ นะ แม่ฉันก็ทำกับข้าวให้ฉันกิน มีวันหนึ่งฉันโกรธน้าฉันมากๆ เลย แม่ให้ฉันน่ะ นะ แม่กับน้าให้ฉันทำ ยังจำความทรงจำนี้ได้เลยค่ะ นะ ให้ฉันแกงปลาเอาเอง <laughs> ฉันยังจำสิ่งนี้ได้นะ หมายถึงนะทุกคน แต่ไม่ได้โกรธน้าละ หมายถึงสมัยนั้นนะ เคยเป็นไหม เราไม่เคยทำกับข้าว แล้วฉันก็บอกกับตัวเองว่า ฉันโกรธน้ามาก ทำไมน้ากับแม่ถึงแกล้งหนูแบบนี้ อ่ะ ในใจฉันนะ ทำไมต้องแกล้งฉันด้วยอ่ะ ไม่มีใครอ่ะ แบบ สอนเลยอ่ะ ว่าทำยังไงอ่ะ เออ คือกำลังเป็นแบบนี้อยู่ไหม ทำแม่งกูทำไม่เป็น ไม่มีใครสอนกูเลยอ่ะ <laughs> นะ เหมือนกับปัจจุบันเนี่ย เวลาเราทำอะไรไม่ได้เนี่ย ทุกคนก็จะโทษ ทุกคนก็จะโทษว่า แม่ง ทำไมวะ แม่น้าทำไมไม่สอนให้เราอ่ะ แกงป่า ฉันก็ทำปรุงไปแม่งนั่นแหละ ปรุงไปแบบนี้แหละ แซ่บบ่แซ่บก็อย่ากินเด้อนะ จังซี้นะพี่น้อง เออ เหมือนเรากำลังจะทอดไข่เนี่ย ถ้าเราทอดไม่เป็นนะ เออ ถ้าไม่เป็นผัว เขาจะเอาเราเป็นผัวไหมว่าอะไรประมาณนี้ เออ นะ เอานะ มึงเอาความสวยไว้ก่อนแหละนะ ยังไงมึงก็ต้องสวยไว้ก่อน ถ้ามึงจะจับคู่อ่ะ เออ กูบอกเลยนะ ไม่พอ เออ นะ ถ้ามึงจะหลอกฟันมันเนี่ย มึงก็ฟันไปก่อน มึงจะกลัวอะไรล่ะ เออ เนาะ มึงรักชอบเขาอ่ะ มึงก็เปิดใจลองคบเขาดูอะไร อะไรประมาณนี้นะลูกนะ จะให้วิชาจับผู้ชายนะลูก ปกติอ่ะ จะแบ่งปันแต่เรื่องอื่น เรื่องเงินเนาะ จะสงสัยชอบเรื่องนี้แหละนะคะ ไปกินคอลลาเจนครูแจ่มนะ จะบอกให้ ถ้าอยากได้ผู้ดีๆ อ่ะ อยากได้ผัวเยอะแยะ เออ นะ แต่ไม่ใช่ว่าใครก็ได้นะมึง เออ มึงจะเอาใครมาเป็นผัวมึง มึงต้องดูหน้าดูหลัง